บริษัท BIC Group กัมพูชาถือได้ว่าเป็นธุรกิจทรงอิทธิพลอีกกลุ่มหนึ่งในด้านอสังหาริมทรัพย์และกลุ่มธุรกิจด้านการเงินในกัมพูชาซึ่งมีประธานบริษัทที่นั่งตำแหน่งประธานบริหารกลุ่มบริษัท BIC Group ก็คือยิมเลียกค่ะ ยิมเลียกเป็นลูกชายของยิมชัยลีรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาและอีกสถานะหนึ่งก็ยังเป็นเครือญาติของฮุนเซน ไทย PBS ตรวจสอบเว็บไซต์บริษัท BIC Group Asia พบว่าเป็นบริษัทธุรกิจธนาคารในกัมพูชาก่อนหน้านี้ข้อมูลจากเว็บไซต์ปรากฏชื่อคนไทย 3 คนประกอบไปด้วยนายวรภัค ธันยาวงษ์ซึ่งมีชื่อเป็นว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ปรากฏชื่อเป็น Board Advisory หรือว่าที่ปรึกษาคณะกรรมการ นายอาริพงษ์ผู้ชอุ่มอดีตปลัดกระทรวงพลังงานเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการแล้วก็มีชื่อของพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถประธานบอร์ดบริหารท่าอากาศยานไทยแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะข้อมูลที่เคยเปิดเผยในหน้าเว็บไซต์ BIC Group Asia กลับไม่ปรากฏภาพและรายชื่อของผู้บริหารคนไทยเหลือเพียงชื่อของนายยิมเลียกแล้วก็นายไคปิงเฉินเป็นรองประธานฝ่ายปฏิบัติการค่ะ
ท่านผู้ชมครับนายวรภัค ธันยาวงษ์ชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่ามีคนบางกลุ่มพยายามเผยแพร่ข้อมูลเชื่อมโยงชื่อของเขาไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจ BIC Group ในกัมพูชาครับนายวรภัคยืนยันนะครับบอกว่าไม่เป็นความจริงและปฏิเสธเรื่องการดำรงตำแหน่งกรรมการหรือกรรมการบริหารหรือมีตำแหน่งอื่นใดใน BIC Group ครับแล้วก็ไม่เคยได้รับค่าตอบแทนหรือผลประโยชน์ใดๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่นายวรภัคยอมรับก็คือเคยพบและพูดคุยกับนายยิมเลียกเมื่อหลายปีก่อนแต่เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องธุรกิจธนาคารทั่วไปครับ แล้วเขาก็มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับกิจการธนาคารไม่ใช่การทำงานอย่างเป็นกิจจลักษณะนะครับ ขณะที่ก่อนหน้านี้ครับนางสาวสรินีอาชวานันทกุลนักวิชาการอิสระด้านการเงินนะครับตั้งข้อสังเกตถึงกรณีนายเบนจามิน มาเออร์เบอร์เกอร์ใช้บริษัทที่ชื่อว่าชาร์เตอร์กรุ๊ปและบริษัทย่อยอีก2แห่งครับที่จดทะเบียนในลักเซมเบิร์กเข้ามาลงทุนในกองทุนรวมวายุภักษ์และกองทุนประกันสังคมนะครับเข้ามาผ่านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC และบริษัท Alpha Charter and Energy จำกัดเมื่อเดือนมกราคมปีนี้2บริษัทนี้เข้ามาซื้อหุ้นของบริษัทบางจากครับ นอกจากนั้นครับยังพบความเชื่อมโยงนะครับว่านายเบนจามินซึ่งถือสัญชาติกัมพูชามีความสนิทสนมกับนายยิมประธาน BIC Group และขณะเดียวกันก็ยังพบว่า BIC Group นั้นเข้าไปลงทุนในบริษัท BCPG จำกัดมหาชนครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของบางจากด้วยทีนี้มันมีความเชื่อมโยงของนายเบนจามินกับกลุ่มธุรกิจที่เข้าไปร่วมลงทุนครับที่พบความเกี่ยวข้องกับบริษัทจดทะเบียนในไทยอีกหลายบริษัทนะครับซึ่งบริษัทที่อยู่ในไทยที่ว่าเนี่ยเป็นภรรยา เป็นภรรยาของนายเบนจามินครับชื่อว่าแคทเธอรียาบีเวอร์และบริษัท Capital Asia Investment ซึ่งยังมีความเชื่อมโยงในฐานะหุ้นส่วนทั้งบริษัท VGI จำกัดมหาชนบริษัท Abacus Digital จำกัดบริษัท Financier X จำกัดมหาชนบริษัท M Vision จำกัดมหาชนและบริษัท Green Tech Venture จำกัดมหาชนครับ
นักวิชาการอิสระตั้งข้อสังเกตค่ะว่าบริษัทกลุ่มทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนมีทั้งบริษัทยื่นขอใบอนุญาตธนาคารไร้สาขาบริษัทที่ประกาศลงทุนใน Entertainment Complex รวมไปถึงแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ
ว่าหรือเราคิดว่ามันมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนกัมพูชาเนี่ย ทำไมกลุ่มทุนกัมพูชาถึงจะอยากมาถือหุ้น เยอะๆในบริษัทจัดการกองทุน ในไทย ทำไมถึงจะอยากมาถือหุ้นเยอะๆในบริษัทหลักทรัพย์ไทย ใช่ไหมก็อาจจะมีเขาก็เช่นโอเคอาจจะเหตุผลตรงไปตรงมาหนึ่งก็เขาก็สนใจธุรกิจนี้อ่ะใช่ไหมเราจะไปรู้ได้ไงกลุ่มนักลงทุนบางคนเขาอาจจะเป็นนักการเงินเขาก็บอกเอ๊ะทำไมล่ะตลาดก็อยากมาลงทุนอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลทั่วๆไปใช่ไหมคะหรือว่าอาจจะบอกว่าเพราะอย่างที่บอกว่าอย่างฝั่งของ Financier X เนี่ยเขามีบริษัทลูกที่เพิ่งไปเรียกว่ามี MOU กับ แพลตฟอร์มคริปโตเพราะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นกลุ่มนักลงทุนเขาอาจจะสนใจคริปโตนะแต่มันก็อดคิดไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคริปโตเนี่ย นะตอนนี้พอพูดคริปโตหลายคนก็จะนึกถึง
เป็นทางออกของการส่งผ่านอะไรบางอย่าง
วิธีฟอกเงิน มันเป็นคล้ายๆกับว่ามันเป็นเครื่องมือฟอกเงินที่ง่ายหรือเปล่าเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเพ่งเล็งได้เอ๊ะทำไมคุณอยากจะได้ เรียกว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการทำคริปโตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่รู้หรอกสุดท้ายมันก็ถึงได้บอกว่า ข้อมูลสาธารณะมันก็พาเราไปได้แค่ถึงจุดหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าจะ ให้เห็นภาพจริงๆว่าเช่นสุดท้ายเงินมาจากไหนแน่ๆนะคะแล้วบุคคลที่เราเดานะบุคคลที่ เราเดาจากธุรกรรมว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกันหรือเป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันจริงๆไหมเนี่ยอันนี้อำนาจการสอบสวนอยู่ที่กลต.
นักวิชาการอิสระด้านการเงินสะท้อนไปยังหน่วยงานกำกับอย่างสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะคะต้องบังคับใช้กฎหมายหลักทรัพย์ในการตรวจสอบการแจ้งรายงานการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ผิดปกติหากเข้าข่ายเป็นบุคคลเดียวกันต้องสอบให้เกิดความชัดเจนรวมทั้งทำธุรกรรมที่น่าสงสัยหน่วยงานอย่างปปง.ก็ต้องเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยค่ะ